สรุปข่าวกิจกรรมเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม ตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 และผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองมหาสารคาม โดยความเห็นชอบของผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดมหาสารคามจึงได้ประกาศให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม ในวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม 2564 เพื่อดำเนินการรณรงค์ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งให้เข้าถึงประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งและประชาชนในเขตเทศบาล อันเป็นการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการเลือกตั้งท้องถิ่น และได้กำหนดจัดกิจกรรมเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองมหาสารคาม และนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม ตามแผนประชาสัมพันธ์ก่อนวันเลือกตั้งคือวันที่ 22-26 มีนาคม 2564 ภายในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม เพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อย บริสุทธิ์ ยุติธรรม กระตุ้นให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งออกไปใช้สิทธิ์ให้มากที่สุด และมีบัตรเสียน้อยที่สุด เมื่อวันที่ 23 มีนาคม 2564 เวลา 8:30 น.ที่สนามหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองมหาสารคามนายเกียรติศักดิ์ตรงสิริผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามบิ๊กเดย์ โอกาสนี้นายธัญวัฒน์ชาญพินิจ นายวิวัฒน์อินไทยวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดมหาสารคาม หัวหน้าส่วนราชการ นักเรียน นักศึกษา ประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก โดยนายสายัน ภิรมย์กิจปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามกล่าวรายงาน โดยกำหนดให้วันที่ 23 มีนาคม 2564 เป็นวันจัดกิจกรรม Big Day รณรงค์ประชาสัมพันธ์เชิญชวนประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้มากที่สุด มีบัตรเสียน้อยที่สุดสำหรับการจัดกิจกรรมระหว่างวันที่ 22-24 มีนาคม 2564 กำหนดให้สถานศึกษาในสังกัดเทศบาลเมืองมหาสารคามจำนวน 7 แห่ง เดินรณรงค์ชุมชนใกล้สถานศึกษาทั้ง 3 เขต และวันที่ 25-26 มีนาคม 2564 ให้พนักงานและเจ้าหน้าที่ของเทศบาลเมืองมหาสารคาม เดินรณรงค์เลือกตั้งโดยการเคาะประตูบ้าน Knock the door ตามชุมชน ห้างสรรพสินค้า และสถานที่สาธารณะ ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งตระหนักถึงความสำคัญ และให้ความร่วมมือในการออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งให้มากที่สุด เพื่อให้ประชาชนมีความรู้ ความเข้าใจเรื่องสิทธิ หน้าที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรี และส่งเสริมการปกครองระบอบประชาธิปไตย ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครองท้องถิ่นของตนเอง ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560
เทศบาลเมืองมหาสารคาม ขอเชิญผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม วันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคมนี้ เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีรายชื่อ เลือกตั้งครั้งนี้รับบัตรเลือกตั้ง 2 ใบ บัตรเลือกตั้งนายกกากบาทได้ 1 หมายเลข บัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลกากบาทได้ไม่เกิน 6 หมายเลข โปรดนำบัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรที่ทางราชการออกให้ เช่น บัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐ ใบขับขี่ หรือพาสปอร์ตใช้เป็นหลักฐานแสดงตนในการลงคะแนน อย่าลืม วันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคมนี้ เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น ชาวมหาสารคาม พร้อมใจออกไปใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส เลือกคนดีที่ไม่ซื้อสิทธิ์ไม่ขายเสียง
วันที่ 28 มีนาคม 2564 ขอเชิญผู้ที่มีสิทธิ์ออกไปเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามด้วยนะคะ